สวัสดีค่ะท่านผู้ชมรายการพฤหัสเช้าข่าวสพฐนะคะสำหรับในเรื่องของแนวทางการดำเนินงานโครงการอาหารกลางวันในโรงเรียนสพฐเรานะคะได้มีมาตรการและแนวทางในการดำเนินงานโครงการอาหารกลางวันนะคะในประจำปี 2567 ซึ่งทางสกกเรามีการดำเนินการปรับปรุงคู่มือนะคะในการดำเนินการโครงการอาหารกลางวันนะคะแล้วก็มีการใช้โปรแกรมไทยสคูลลันนะคะซึ่งในโปรแกรมนี้ค่ะเรามีการพัฒนาโปรแกรมมีการเปลี่ยนแปลงรายการเมนูอาหารนะคะเพื่อให้เป็นไปตามระเบียบการจัดซื้อจัดจ้างค่ะและเราก็เตรียมทำ MOU นะคะเพื่อป้องกันการทุจริตนะคะในเรื่องของอาหารกลางวันร่วมกับปปช.ปปท.นะคะและกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะสพฐเองค่ะเราได้มีการสุ่มนะคะลงพื้นที่เพื่อติดตามการดำเนินงานโครงการอาหารกลางวันในสังกัดของเราอย่างต่อเนื่องนะคะโดยเราจะไม่แจ้งให้ทางเขตทราบล่วงหน้านะคะแล้วก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้วค่ะเมื่อวันที่ 11 ถึง 15 พฤษภาคมนะคะทางสกกเองได้มีการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการให้กับเจ้าหน้าที่โครงการอาหารกลางวันและสุขภาพนะคะของเขตพื้นที่การศึกษาทั้งหมด 245 เขตนะคะเพื่อให้ทราบถึงแนวทางการดำเนินงานด้านสุขภาพและโครงการอาหารกลางวันนะคะแล้วก็ให้กับทางเขตนะคะได้ไปขยายผลสู่โรงเรียนต่อไปนะคะซึ่งนักเรียนของเราค่ะจะต้องมี ภาวะโภชนาการที่ดีค่ะมีสุขภาพดีสูงดีสมส่วนนะคะแล้วก็มีความรอบรู้ด้านโภชนาการและอาหารที่ปลอดภัยนะคะปัจจุบันค่ะเราได้สำรวจพบว่านักเรียนในสังกัดสพฐเรานะคะยังมีภาวะทุพโภชนาการนะคะอยู่ถึงร้อยละ 34 ตั้งแต่ในภาวะในเรื่องของผอมเตี้ยนะคะเริ่มอ้วนแล้วก็อ้วนรวมถึงผอมและเตี้ยนะคะอ้วนเตี้ยด้วยซึ่งคุณครูเราก็ร่วมมือกันช่วยแก้ไขปัญหาดังกล่าวนะคะให้กับเด็กให้เรามีภาวะโภชนาการที่ดีนะคะในเรื่องของอาหารกลางวันอาหารเสริมวงเล็บนมค่ะเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยให้เราแก้ปัญหาดังกล่าวได้นะคะซึ่งทางสพฐเราเองนะคะได้มีหนังสือกำชับในเรื่องของการดำเนินการโครงการอาหารกลางวันในโรงเรียนนะคะตามว49 ลงวันที่ 21 มกราคม 2567 นะคะขอให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทุกเขตเลยค่ะมีการกำกับควบคุมและตรวจสอบโรงเรียนในสังกัดให้ดำเนินงานในเรื่องของโครงการอาหารกลางวันให้มีความโปร่งใส ตามหลักธรรมาภิบาลอย่างเคร่งครัดนะคะประกอบกับสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยค่ะเรามีข่าวที่ปรากฏทางสื่อมวลชนและสื่อออนไลน์ในเรื่องของโครงการอาหารกลางวันอย่างต่อเนื่องนะคะหน่วยงานภายนอกก็มีการทำได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมนะคะในการดำเนินการโครงการ ในการดำเนินการโครงการดังกล่าวนะคะเราพบว่าปัญหาส่วนใหญ่จะเกิดจากการที่เราขาดการกำกับติดตามอย่างใกล้ชิดนะคะของผู้บริหารรวมถึงบุคลากรในโรงเรียนที่รับผิดชอบอาหารกลางวันเนี่ยค่ะอาจจะขาด ความตระหนักในเรื่องของการให้ความสำคัญกับคุณภาพและปริมาณอาหารที่เหมาะสมนะคะสพฐ.เราก็เลยพิจารณาเห็นแล้วว่าการดำเนินการอาหารกลางวันที่มีประสิทธิภาพโปร่งใสเนี่ยเราก็มีการแจ้งกำชับนะคะโรงเรียนแล้วก็เขตพื้นที่ให้ดำเนินการ นะคะในการติดตามเรื่องอาหารกลางวันอย่างใกล้ชิดนะคะแล้วเราก็อยากให้ทาง เขตพื้นที่ได้ดำเนินการนะคะในเรื่องของติดตามโรงเรียนนะคะอย่างโรงเรียนเนี่ยค่ะเราจะต้องมีหน้าที่ในเรื่องของการจัดบริการอาหารกลางวันให้นักเรียนอย่างมีประสิทธิภาพนะคะซึ่งเรามีโปรแกรมไทยสคูลลันช์ในการควบคุมปริมาณของ คุณภาพอาหารนะคะจะส่งผลให้นักเรียนได้รับสารอาหารอย่างครบถ้วนนะคะสำหรับโรงเรียนนะคะควรจะต้องจัดสำรับนะคะอาหารกลางวันให้เป็นไปตามโปรแกรมไทยสคูลลันช์นะคะเพราะว่าในโปรแกรมไทยสคูลลันช์เนี่ยค่ะเราจะมีในเรื่องของการคำนวณสารอาหารให้เด็กได้รับโภชนาการนะคะที่ถูกต้องนะคะเพื่อที่ให้เด็กไม่เกิดภาวะทุพโภชนาการนะคะแล้วก็นักเรียนได้รับประทานอาหารแต่ละวันเนี่ยค่ะครบนะคะตามสารอาหารที่ควรจะได้รับนะคะรวมถึงนะคะ โรงเรียนควรจะมีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานโครงการอาหารกลางวันนะคะโดยจะต้องมีองค์ประกอบของคณะกรรมการนะคะโดยจะมีผู้แทนครูผู้แทนคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานผู้แทนผู้ปกครองนะคะผู้แทนนักเรียนซึ่งบทบาทของเขาเนี่ยค่ะจะต้องส่งเสริมแล้วก็ให้ข้อเสนอแนะในการกำกับติดตามแล้วก็แก้ไขปัญหาในเรื่องของการดำเนินการโครงการอาหารกลางวันของโรงเรียนด้วยค่ะ ในการจัดสำรับอาหารค่ะจะต้องจัดให้เป็นไปตามหลักโภชนาการแล้วก็อาหารที่ปลอดภัย สำหรับสถานที่นะคะในการบริการอาหารก็ต้องบริการอาหารให้ถูกต้องตามหลักสุขาภิบาลรวมถึงตรวจสอบดูแลกำกับในเรื่องของการใช้จ่ายงบประมาณให้ตรงตามวัตถุประสงค์ด้วยนะคะในเรื่องของการดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างก็ให้เป็นไปตามระเบียบพัสดุของทางราชการค่ะ การดำเนินงานด้านงบประมาณให้โปร่งใสเป็นปัจจุบันแล้วก็สามารถตรวจสอบได้นะคะอันนี้สำหรับทางโรงเรียนค่ะ ส่วนในเรื่องของเขตพื้นที่การศึกษานะคะ ก็ควรมีการกำกับติดตามนะคะของโรงเรียนอย่างเช่นว่าทางเขตพื้นที่การศึกษาเราอาจจะมีการไลฟ์สดโทรวิดีโอคอลนะคะหานักเรียนเป็นประจำนะคะในสัปดาห์หนึ่งนะคะเพื่อเป็นการสุ่มตรวจนะคะสุ่มติดตามโรงเรียนในพื้นที่ของท่านนะคะซึ่งมีหลายเขตได้ดำเนินการตรงนี้นะคะเพื่อเป็นการป้องกันในเรื่องของการทุจริตอาหารกลางวันในโรงเรียนด้วยค่ะ ค่ะและอีกประเด็นหนึ่งนะคะในเรื่องของโรคติดต่อที่อาจเกิดการระบาดในสถานศึกษาในช่วงเปิดเทอมนะคะแล้วก็มาตรการในการป้องกันโรคระบาดนะคะในเรื่องของประเด็นโรคต่างๆได้แก่โรคไข้หวัดใหญ่โรคโควิด -19 โรคไข้เลือดออกโรคปอดอักเสบโรคมือเท้าปากโรคอุจจาระร่วงเฉียบพลันและโรคไอกรนค่ะสำหรับในโรคไข้หวัดใหญ่นะคะที่ปัจจุบันเข้าสู่ฤดูกาลหน้าฝนแล้วนะคะ นักเรียนส่วนใหญ่ก็จะ ป่วยเป็นไข้หวัดมาตรการในการป้องกันของคุณครูเนี่ยค่ะเราควรจะคัดกรองเด็กก่อนเข้าเรียนนะคะหากพบว่าเด็กป่วยเราก็ควรจะแยกห้องและแจ้งให้ผู้ปกครองมารับเพื่อไปหาหมอนะคะแล้วก็ให้หยุดรักษาตัว4วันเพื่อให้พ้นระยะในการแพร่เชื้อค่ะสำหรับโรคโควิด -19 นะคะตรงนี้เราต้องป้องกันด้วยการล้างมือบ่อยๆให้นักเรียนสวมหน้ากากนะคะและหลีกเลี่ยงสัมผัสกับผู้ป่วยค่ะ โรคไข้เลือดออกค่ะเราก็ควรจะมีการสำรวจทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงนะคะยุงเป็นสาเหตุของการเกิดไข้เลือดออกนะคะและก็แนะนำให้ผู้ปกครองทาโลชั่นกันยุงให้นักเรียนก่อนมาโรงเรียนนะคะ ในโรคปอดอักเสบค่ะควรสังเกตอาการบุตรหลานนะคะหากมีไข้ไอนะคะให้รีบไปพบแพทย์แล้วก็หลีกเลี่ยงการคลุกคลีกับผู้ป่วยที่มีโรคทางเดินหายใจค่ะ โรคมือเท้าปากค่ะส่วนใหญ่จะระบาดในเด็กเล็กนะคะในเด็กอนุบาลหากโรงเรียนไหนพบว่าเด็กป่วยนะคะให้ปิดห้องเรียนมากกว่า1วันและทำความสะอาดทั้งหมด นะคะทุกอุปกรณ์ทุกชิ้นในห้องเรียนนะคะด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อนะคะแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในพื้นที่นะคะให้รับผิดชอบแล้วก็ให้เด็กหยุดเรียนค่ะ โรคอุจจาระร่วงเฉียบพลันค่ะอันนี้ควรยึดหลักสุกร้อนสะอาดนะคะสำหรับอาหารที่ปรุงสุกให้เก็บนานเกิน2ชั่วโมงนะคะควรอุ่นให้ร้อน รักษาความสะอาดของสิ่งของเครื่องใช้ด้วยค่ะ โรคหัดค่ะเป็นควรจะคัดกรองเด็กที่มีไข้สูงไอน้ำมูกไหลตาแดงนะคะพบจุดขาวๆเล็กๆขอบสีแดงในกระพุ้งแก้มเนี่ยค่ะแล้วก็มีผื่นที่ผิวหนังควรจะรีบแจ้งผู้ปกครองแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในพื้นที่ให้ทราบด้วยนะคะและโรคสุดท้ายค่ะโรคไอกรนตรงนี้เราควรประสานสาธารณสุขในพื้นที่นะคะในเรื่องของการฉีดวัคซีนให้กับเด็กที่ไม่ครบตามเกณฑ์รวมถึงการเน้นย้ำนะคะให้นักเรียนใช้มาตรการในการป้องกันตนเองได้แก่การสวมหน้ากากอนามัยค่ะแล้วก็ล้างมือเป็นประจำด้วยนะคะสพฐ.และกรมควบคุมโรคค่ะห่วงใยอยากเห็นนักเรียนไทยมีสุขภาพดีค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับท่าน สมาชิกผู้ติดตามรายการชวนคิดชวนคุยของสพฐ.ซึ่งก็มีทั้ง ครูผู้บริหารนักเรียนผู้ปกครอง ขออนุญาต ต่อยอดประเด็นที่ท่านผู้อำนวยการสำนักพัฒนากิจกรรมนักเรียนได้นำเรียนพวกเราไปว่า วันนี้ฝ่ายบริหารของกระทรวงศึกษาธิการนะครับโดยท่านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบท่านรัฐมนตรีช่วยสุรศักดิ์พันเจริญมรกุลท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีนะครับท่านผู้ช่วยทั้ง3ท่านเนี่ยมีความเป็นห่วงทั้งเรื่องกายเรื่องจิตเรื่องสภาพการ ดำเนินการก่อนเปิดเทอมนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราเพิ่งประชุมทีมบริหารเขตไป แล้วก็อยากให้เน้นย้ำให้ทุกที่ได้ดำเนินการ แล้วก็ เราพบว่าหลังจาก เกิดเหตุการณ์เนี่ยแผนเผชิญเหตุที่มีประสิทธิภาพ ช่วยให้การจัดการได้เป็นไปอย่างรอบคอบแล้วก็ปลอดภัย ตัวอย่างเช่นเหตุการณ์ในช่วงนี้ทางภาคใต้นะครับเหตุการณ์หลายเหตุการณ์ในที่ต้องใช้แผนเผชิญเหตุอย่างทีมของระยองก็ได้มีการปรับแผนในการเชื่อมงานกับทางทีมของ จังหวัดทั้งฝ่ายความมั่นคงฝ่ายเรื่องความปลอดภัยเนี่ยละเอียดขึ้นซึ่งทุกหน่วยที่มีแผนเผชิญเหตุนะครับ ให้ทบทวนแผนเผชิญเหตุด่วน โดยพิจารณาในกลุ่มเฉพาะที่มีพื้นที่อยู่ในพื้นที่เขตนิคมอุตสาหกรรม ซึ่งมีลักษณะที่จะต้องมีสถานการณ์ที่นอกเหนือไปกว่าเหตุการณ์ปกติของภัยพิบัติหรือภัยธรรมชาติ นะครับให้ดำเนินการประสานโดยเขตนะครับเป็นคนประสานให้เพื่อให้เกิดการเชื่อมงานระดับจังหวัด ก็คืออยากให้มีลายกลุ่มของเขต ทุกเขตในกลุ่มเดียวกันนะครับทีมบริหารแล้วก็ทีมที่ดูแลความปลอดภัยทั้งหลายเช่นปภ.จังหวัดนะครับทางทีมของ ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับมันจะเป็นอุตสาหกรรมจังหวัดอะไรก็ตามที่จะต้องช่วยกันดูแลเรื่องความปลอดภัยฉุกเฉินกรณีเหตุการณ์ฉุกเฉินจะได้ช่วยกันประสานการปฏิบัติได้รอบคอบแล้วก็พร้อมทั้งประสานงานข้อมูลเพื่อไม่ให้เกิดความตื่นตระหนกมีการปฏิบัติอย่างเป็นขั้นตอนเป็นไปตามแผนเผชิญเหตุที่ ได้ทำงานร่วมกันไว้แล้ว ดังนั้นขอย้ำนะครับจุดสำคัญเช่นกลุ่มที่จะมีภัยเรื่องสึนามิกลุ่มภัยพวกแลนด์สไลด์กลุ่มภัยที่จากสารเคมีแล้วก็ กรณีอีกสำคัญอันหนึ่งคือเรื่องไฟไหม้นะครับเพราะว่าโรงเรียนหลายโรงเนี่ยก็มีอาคารเก่าอยู่เยอะแล้วบางทีก็มี อะไรนะอาจจะมีแก๊สปะทุมีอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในโรงเรียนแล้วทำให้เกิดประกายไฟและเกิดไหม้ได้ทั้งหมดเนี่ยต้อง ทบทวนแผนของตัวท่านเองแล้วก็ปรับแผนให้สอดคล้อง ให้มีสถานการณ์สมมุตินะครับจำเป็นนะครับที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้จริงในโรงเรียนไว้ทุกสถานการณ์ว่าสถานการณ์ถ้าเกิดกรณีไฟไหม้อาคารเก่าเนี่ยต้องปฏิบัติอย่างไร เพราะแต่ละงานแต่ละที่ไม่เหมือนกันบางที่เนี่ยอาคารเก่ายังคงใช้งานอยู่บางที่ ตึกสูงบางที่มีบ่อน้ำบางที่มีอะไรก็ตามที่เป็นภัยให้กับนักเรียน เป็นประโยชน์นะครับการอาจจะมีโทษได้เนี่ยก็ต้องดำเนินการวางแนวป้องกันให้เข้มข้นนะครับแล้วก็จุดสำคัญที่เราย้ำในแผนเผชิญเหตุคือต้องมีการเชื่อมทีมงานของโรงเรียนกับทีมงานของผู้เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นเรื่อง สาธารณภัยเรื่อง ในองค์กรที่ทำดูแลในพื้นที่ก็มักจะเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เป็นพี่น้องเราในพื้นที่นี่แหละครับแล้วก็สาธารณสุขนะครับแล้วก็ทางตำรวจแล้วก็ทางมหาดไทยซึ่งวันนี้เราก็มีการเชื่อมงานกัน 3-4 หน่วยอย่างเข้มข้นนะครับรวมถึงพมจ.บ้านพักเด็กแล้วก็หน่วยงานที่ดูแลเด็กๆในพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นองค์กรสาธารณะเช่น หรือว่าแม้กระทั่งสพช.นะครับ1669นะครับในพื้นที่ท่านต้องเชื่อมต้องประสานกันไว้มีเหตุการณ์จะได้ประสานการปฏิบัติให้จัดทำวิธีการเชื่อมให้ละเอียดทั้งระดับของจังหวัดก็คือเขตทุกเขตกับระดับโรงเรียนนะครับแล้วก็มีการเชื่อมแนวดิ่งกันระหว่างโรงเรียนกับเขตเป็นเฉพาะเช่นแยกกลุ่มไลน์ฉุกเฉินไว้ไลน์นี้ไม่ต้องใช้อะไรนั้นถ้าไม่มีเหตุอะไรไม่ต้องลงนะครับอยู่เฉยๆ แล้วถ้ามีเหตุก็ความหมายคือถ้าเด้งขึ้นมาแสดงว่าเป็นเรื่องฉุกเฉินขอให้รีบอ่านอย่างนี้เป็นต้นนะครับอย่างเงี้ยต้องมีแนวทางในการประสานงานบัตรที่ละเอียดกว่าเดิมอันนี้คือสิ่งที่เราฝากเรื่องเหตุฉุกเฉินวันนี้เพราะวันนี้เนี่ยจะเกิดภัยที่เรานึกไม่ถึงอยู่เป็นประจำเมื่อเช้าก็มีเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งก็ต้องรีบดำเนินการ ประเด็นที่2ที่เขายัดย้ำพวกเราลงไปถึงผู้ปกครองลงถึงเด็กนะครับ แล้วก็ลงไปถึง ทางโรงเรียน ขอความกรุณา พวกเราทั้งหลายซึ่งเป็นผู้ใหญ่ ที่จะต้องดูแลเด็กซึ่งเป็นกำลังหลักของชาติได้กรุณาช่วย อธิบายช่วยสื่อสารช่วยทำความเข้าใจมิติเรื่องบุหรี่ไฟฟ้านะครับและบุหรี่ต่างๆซึ่งยังคงมีสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วง วันนี้ เหตุการณ์นี้ ยังคงผิดกฎหมายทั้งในเรื่องของกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคแล้วก็กฎหมายพิกัดศุลกากร และก็ทางตำรวจเองทางรัฐบาลเองก็เอาใจใส่จริงจังฝ่ายเราในฐานะเป็นฝ่ายการศึกษาเราก็คงต้องปฏิบัติ อย่างเข้มข้นนะครับเพื่อปกป้องเด็กๆของเราให้พ้นจากสถานการณ์ที่ไม่ปลอดภัยจุดสำคัญที่จะต้องทำให้เด็กเข้าใจก็คือผลลัพธ์ ของเรื่องนี้ในระยะยาว สถานการณ์หลายครั้งที่เด็กๆยังคงมีพฤติกรรมน่าเป็นห่วงเหตุผลเพราะเล็งไม่เห็นผลทางไกลครับ ขอความกรุณาทางโรงเรียนและเขตเนี่ยได้ยืด ชิ่งหรือว่าอธิบายสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตให้เห็นภาพชัดเจนเช่น กรณีเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยให้นำนักเรียนกลุ่มที่ จะเป็นแกนนำช่วยพวกเราหรือกลุ่มที่น่าเป็นห่วงเนี่ยนะครับ ไป พบปะหรือไปเยี่ยมหรือไปดูแลคนไข้ ที่ขณะนี้เจ็บป่วยด้วยภาวะนี้ ในพื้นที่นะครับประสานกับสาธารณสุขให้ท่านเหล่านั้นมันเป็นวิทยากรหรือเราไปหาท่านเพื่อให้ท่านเล่าให้ฟังว่าผลลัพธ์ที่เกิดจากการสูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยหรือสูบเหล่านี้เข้าไปเนี่ย ผลลัพธ์ระยะยาวคืออะไร ซึ่ง เรา ไม่ ไม่อยากจะสูญเสียกำลังสำคัญของชาติแม้แต่คนเดียวไปในเหตุการณ์เหล่านี้ ต้องขอความกรุณาพวกเราถือเรื่องนี้เป็นเรื่องเร่งด่วนอย่างต่อเนื่องนะครับจุดสำคัญอันหนึ่งก็คือเรายกระดับในการตรวจร่วมพื้นที่เสี่ยงทั้งหมดในประเทศนะครับโดยเขตพื้นที่การศึกษาจะต้องทำแผน ประสานการปฏิบัติร่วมกับฝ่ายอื่นๆที่เป็นฝ่ายกำลังในการจัดชุดผสมเข้าตรวจจุดเสี่ยงจุด ล่อแหลมทั้งหลายในพื้นที่ซึ่งผมเชื่อว่าท่านและก็ฝ่ายกำลังทั้งหลายเนี่ยทราบดีอยู่แล้วว่าจุดไหนบ้างเป็นจุดเสี่ยงเนี่ยนะครับใช้ชุดผสมเพราะว่าพสน.มีอำนาจในการเข้าตรวจค้นยานพาหนะและเคหสถานตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นถึงพระอาทิตย์ตกโดยไม่ต้องใช้หมายค้นนะครับซึ่งบางเรื่องตำรวจต้องขอหมายค้นถ้าเรามีเหตุสงสัยอันควรเราสามารถขอได้เลยอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่จะต้องใช้เขาเรียกใช้บุคลากรผสมกันเนื่องจากมี ข้อกฎหมายที่ให้อำนาจไว้ไม่เหมือนกันในแต่ละกลุ่มตำรวจก็สามารถเข้าตรวจค้นบุคคลดูแลนู่นนั่นได้ตามหน้าที่โดยปกติอยู่แล้วฝ่ายท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านซึ่งเป็นท่านปลัดอำเภอซึ่งเป็นผู้นำท้องถิ่นเป็นฝ่ายปกครองท้องที่เป็นเจ้าพนักงานท้องที่เนี่ยก็สามารถดำเนินการร่วมได้อันนี้ขอความกรุณาพวกเราประสานตรงนะครับและขอความกรุณาพี่น้องผู้ปกครองขอความกรุณาชุมชนนะครับ ให้ความร่วมมือและร่วมปฏิบัติกับเราครับเพราะว่าเหตุผลเดียวคือเรารักษากำลังฐานกำลังของชาติไว้ ไม่ให้เด็กทุกคนได้อยู่รอดปลอดภัยและเติบโตเป็นกำลังสำคัญของชาติ ประเด็นที่ สำคัญอันหนึ่งก็คืออีก2ประเด็นสำคัญคือ เดือนมิถุนายนเนี่ยนะครับยังไม่ได้ประกาศชัดเจนแต่ว่าประกาศชัดไปแล้วในเรื่องของการเป็นเดือนแห่งการเยี่ยมบ้าน นะครับแต่ว่าสิ่งนี้ยังไม่ได้ประกาศชัดเจนคือเป็นเดือนแห่งการไหว้ครูของคนไทยเราครับโรงเรียนทุกโรงจะจัดกิจกรรมไหว้ครูผ่านกิจกรรมเหล่านี้แล้วก็ ขอความกรุณาท่านเตรียมข้อมูลทำการสื่อสารกับเด็กผู้ปกครองให้เข้าใจว่าการไหว้ครูนะประวัติมาความเป็นมาอย่างไรมีความสำคัญอย่างไร สิ่งที่ต้องใช้มีความหมายอย่างไรดอกมะเขือมีความหมายอย่างไรหญ้าแพรกความหมายอย่างไรทั้งหมดเนี่ยให้เข้าใจตรงกัน2อยากให้ปลูกต้นเหล่านี้แล้วก็ เรียนรู้แบบ active learning นะครับหญ้าแพรกภาษาทางวิทยาศาสตร์ว่าอย่างไรลักษณะ อย่างไรมีการใช้น้ำใช้อะไรอย่างไรแบบนี้ทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องที่อยากให้เรียนบูรณาการจากกิจกรรมไหว้ครูแล้วก็ก่อให้เกิดความเข้าใจเกิดความ มีอะไรนะ มีความเป็นไทยแบบไหว้ครูไทย เช่นความอ่อนน้อมถ่อมตนของดอกมะเขือ ความแหลมคมทางปัญญาของดอกเข็มอย่างเงี้ยแล้วแหลมยังไงมาช่วยกันแตกความคิดช่วยกันถกแถลงช่วยกันทำให้เป็นสัปดาห์ที่มีความหมายอย่างยิ่งขอประทานโทษครับผมลืมอีกเรื่องหนึ่งก็คือสัปดาห์หน้าเนี่ยเรายกระดับเรื่องบุหรี่เนี่ย คือวันที่10 31เนี่ยเป็นวันสูบบุหรี่โลกเนี่ยนะครับขออนุญาตทุกโรงเรียนทุกเขตนะครับขยายเป็น1สัปดาห์ เราอยากให้ทำกิจกรรมเรื่องบุหรี่เป็นพิเศษในเรื่อง ทั้งเรื่ององค์ความรู้เรื่องความเข้าใจเรื่องผลลัพธ์เรื่องอะไรก็ตามทั้งจะใช้ทั้งรูปแบบหลากหลายกิจกรรมตามแต่โรงเรียนและเขตจะพิจารณาเห็นสมควรแต่ว่าอยากให้เกิดการทำงานร่วมกันแบบง่ายๆครับเช่นอาจจะมีการจัดโต้วาทีไว้จัดวาระพิเศษมียอวาทีมีกล่าวสุนทรพจน์มีกิจกรรมดนตรีกิจกรรมการแสดง role model อะไรก็แล้วแต่ท่านจะบริหารสถานการณ์ให้เกิดความหลากหลายแต่ว่าเป้าหมายคือเรื่องบุหรี่ นะครับแล้วก็ วันนี้เนี่ย ยังมีการระบาดของ โควิด -19 เนี่ยก็ขอความกรุณาตามที่ท่านผู้อำนวยการสำนักวรัญญพรได้กล่าวไปแล้วก็ ให้ถือเป็นการปฏิบัติปกตินะครับ ทำงานใกล้ชิดกับทางสาธารณสุขแล้วก็สถานการณ์สามารถดำเนินบริหารสถานการณ์ได้ตามมติครม.เดิมแล้วก็แนวทางปฏิบัติเดิมแม้ว่าจะลดสถานการณ์ลงอย่างเบาบางไปแล้วก็ตามแต่ว่าเราก็ยังคงป้องกันเด็กไม่ให้ เผชิญเหตุนี้ลักษณะที่เป็นกลุ่มใหญ่ๆ ก็ขอความกรุณาพวกเราผมขออนุญาตนำความปรารถนาดีของทีมบริหารกระทรวงนะครับทั้งรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีช่วยผู้ช่วยรัฐมนตรีทั้งทีมบริหารกรมตั้งแต่ท่านเลขาธิการท่านธนุวงศ์จินดา ผู้บริหารทีมกรมทุกท่านนะครับซึ่งมีความห่วงใยแล้วก็รักแล้วก็มั่นใจในพวกเราทีมกระทรวงทีมสพฐทั้งหมดว่าเราจะเคลื่อนเรื่องนี้ไปด้วยกันอย่างเต็มกำลังส่งกำลังใจให้แล้วก็ขอความกรุณาผู้ปกครองทำงานร่วมกับเราขอความกรุณาเด็กๆช่วยระมัดระวังตัวเองเพื่อหนูสำคัญมากนะครับหลายคนไม่เข้าใจความสำคัญนี้ก็ฝากทุกเรื่องไว้กับพวกเราด้วยในโอกาสนี้ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ